มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยโสธรสั่งสี่อำเภอต่อไปนี้ เตรียมรับมือมวลน้ำมหาศาล วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานสถานการณ์พายุเตี้ยนหมู่ ที่ทำให้เกิดฝนตกหนักนะคะ จนเกิดน้ำท่วมใหญ่ในรอบ ห้าสิบ ปี ใน สิบสี่ อำเภอของจังหวัดชัยภูมิ โดยมวลน้ำจากชัยภูมินะคะ ได้ไหลทะลักท่วมหลายอำเภอในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยมวลน้ำจากชัยภูมิที่ไหลลงสู่แม่น้ำชี ซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำชี จะไหลผ่านขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด แล้วก็ยโสธร ก่อนจะไหลไปสมทบที่แม่น้ำมูล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนะคะ มวลน้ำจากชัยภูมินั้น ได้ไหลล้นตลิ่งลำน้ำชีเข้าท่วมในหลายอำเภอขอนแก่น และกำลังไหลตามลำน้ำชีเข้ามหาสารคาม และอีก สองสาม วันนี้คงจะถึง สี่ อำเภอ ริมแม่น้ำชีของจังหวัดยโสธร ด้านสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ได้ทำการแขวนประตูระบายน้ำเขื่อนกั้นน้ำชียโสธร พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ โดยยกสูงสุดทั้ง แปด บานค่ะ ระดับน้ำหน้าเขื่อนนะคะ บวก เจ็ดจุดแปดศูนย์ เซนติเมตร ระบายได้ หกร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทางนี้นะคะ เพื่อเร่งระบายน้ำลงชี ไปที่อำเภอตอนล่างเช่น อำเภอเมือง อำเภอคำเขื่อนแก้ว อำเภอมหาชนะชัย และอำเภอค้อวังค่ะ ขณะที่นายชลธียังตรง ผู้ว่ายโสธร ได้สั่งกำชับนายอำเภอสี่อำเภอ ประสานผู้นำท้องถิ่น เตรียมความพร้อม เพื่อออกให้ความช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเรือนอยู่ ริมตลิ่งลำน้ำ ให้อพยพสัตว์เลี้ยง ผู้สูงอายุ และเด็กไปอยู่ในพื้นที่สูงเป็นการชั่วคราว จนกว่ามวลน้ำจะไหลไปสมทบแม่น้ำมูล จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำโขง เป็นด่านสุดท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ